บทที่ 92 ผีตองเหลือง หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกับผมจะเดินทางไปไหนต่อครับ ท่านพระครูถามหลวงพ่อดำ ไม่กล้าใช้คำว่าเรา ด้วยเกรงภิกษุรัตตัญญูจะคิดว่าท่านตีเสมอ เรากับเธอจะพากันเดินทางข้ามภูเขาไปยังประเทศพม่า เธอจะได้ไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง ล่ะครับ ดีใจหนอ ดีใจหนอ ผมอยากจะไปนมัสการเจดีย์องค์นี้มานานแล้ว แต่ยังหาโอกาสไม่ได้ อีกประการหนึ่ง ความที่ผมเคยรบกับพม่าในชาติที่แล้ว ทำให้ผมไม่ชอบพม่า ไม่อยากไปเมืองที่เคยเป็นศัตรูกับคนไทย สมัยที่ผมเป็นแม่ทัพ ผมเคยถูกพม่าจับไปเป็นตัวประกัน อยู่พม่าตั้งหลายเดือน กระทั่งแม่ทัพอีกคนหนึ่งเขาไปรับตัวกลับมายังกรุงศรีอยุธยา รู้แล้ว แล้วชาตินี้แม่ทัพคนนั้นก็เกิดมาเป็นผู้หญิง เธอจะได้ตอบแทนบุญคุณเขา เพราะพ่อแม่เขาจะมาขอร้องให้เธอไปรับลูกเขากลับมาเช่นกัน รับมาจากไหนครับ คงไม่ใช่จากพม่านะครับ ผมไม่อยากไปเมืองพม่าอีก ผมหมายถึงว่าไปโดยที่ไม่มีหลวงพ่อไปอะนะครับ ไม่ต้องไปถึงพม่าหรอก แค่จังหวัดชายแดน ตากเหรอครับ หรือว่าเชียงราย ไม่ใช่ตาก แล้วก็ไม่ใช่เชียงราย ถ้าเช่นนั้นก็กาญจนบุรี ผมจะไปรับเขาที่กาญจนบุรีใช่ไหมครับ เอาเถอะ ถึงเวลานั้นเธอก็จะรู้เอง แต่เวลาเนี้ยเตรียมตัวเดินทางได้แล้ว และขอย้ำอีกครั้งว่า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก จะใหญ่หลวงหรือใหญ่น้อย อย่างไรผมก็ไม่กลัวครับ เพราะผมมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ชิด สมภารวัดป่ามะม่วงพูดอย่างไม่พลั่นพลึง เราบอกแล้วไงว่าให้พึ่งตัวเอง อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยา จำพระพุทธวจนะบทนี้ไว้ให้ดี อย่าคิดว่าครูบาอาจารย์จะช่วยเธอได้เสมอไป ต้องช่วยตัวเองก่อน และเมื่อตะกี้เธอพูดว่าใหญ่หลวงหรือใหญ่น้อย คำว่าใหญ่น้อย ฟังทะแม่งหูยังไงชบกล ทำไมไม่ใช้คำว่าเล็กน้อย เพราะใหญ่หลวงก็น่าจะคู่กับเล็กน้อย หรือว่าเธอตกภาษาไทย หลวงพ่อดำรู้สึกกังขา หาไม่ได้ครับ ผมเป็นคนเก่งภาษาไทยชนิดหาตัวจับยาก ขนาดศาสตราจารย์ทางด้านภาษาไทยยังสู้ไม่ได้ เรื่องจริงนะครับ ศิษย์คุยเคืองด้วยตั้งใจจะยั่วอาจารย์ อาจจะจริงสำหรับเธอ แต่คงไม่จริงสำหรับเรา ไหนลองอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ ว่าทำไมเธอถึงได้ใช้คำว่าใหญ่หลวง คู่กับใหญ่น้อย อาจารย์ต้องการคำตอบ ก็ผมใช้แบบเดียวกับชาวบ้านเขาใช้นะครับ แบบไหนชาวบ้านเขาใช้กันแบบไหน คำตอบของศิษย์ดูเหมือนจะยิ่งให้อาจารย์งงมากขึ้น เขาใช้คำว่าหลวงคู่กับน้อย ครับ เช่นเขาเรียกเมียคนหัวปีว่าเมียหลวง เมียคนถัดมาก็เรียกว่าเมียน้อย ไม่ว่าจะถัดมากี่คนก็จัดว่าเป็นเมียน้อยทั้งหมด ถ้าคนหัวปีก็ต้องคู่กับคนสุดท้องสิถึงจะถูก อาจารย์นึกสนุกบ้าง ก็แล้วแต่จะตีความครับ สรุปว่าหลวงพ่อทราบเหตุผลแล้วนะครับ ว่าทำไมผมจึงใช้คำว่าใหญ่น้อย ทำไมไม่ใช้คำว่าเล็กน้อย ก็พอทราบแต่เราอยากขอเตือนเธอว่า อย่าไปตามอย่างชาวบ้านมากนัก เพราะเธอเป็นนักบวช ไม่ใช่ชาวบ้านเข้าใจไหม เข้าใจครับ ศิษย์ตอบเสียงอ่อยเพราะเข้าใจแจ่มแจ้งว่าถูกอาจารย์ตำหนิเข้าแล้ว เข้าใจก็ดีแล้วออกเดินทางได้ พบกันบนยอดเขาที่ชายแดนนะ ชายแดนไหนครับ ก็ชายแดนไทยพม่านะสิไม่น่าถาม ศิษย์ถูกอาจารย์ตำหนิเป็นคำรบสอง แต่ชายแดนไทยพม่ามีตั้งหลายแห่งนะครับหลวงพ่อ และหลวงพ่อจะให้ผมไปพบชายแดนแห่งไหนครับ แห่งไหนที่มียอดเขาสูงก็พบกันที่นั่น ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน หลวงพ่อ อย่าให้ผมคิดเองเลยครับ ผมเกรงว่าจะไปไม่ถึงเพราะคิดไม่เก่งเหมือนหลวงพ่อ เอาละ เธอจะไปถึงอย่างแน่นอน แต่ว่าจะถึงก็ต้องผจญกับอุปสรรคนานับประการ หนักหนาสาหัสกว่าตอนไปดงพญาเย็นมากนัก ทำไมหลวงพ่อชอบทรมานผม เราน่ะหรือทรมานเธอ เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แต่ขอบอกเธอว่า เมื่อเธอฟันฝ่าอุปสรรคได้ ก็จะทำให้เธอแกร่งแล้วก็กล้าขึ้น อย่าลืมว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เอาละออกเดินทางได้แล้ว ใช้คาถาย่นระยะทางได้หรือเปล่าครับ ตามใจ จะใช้คาถาอะไรก็ตามใจ แต่ว่ากว่าจะพบเราเธอต้องปักกลดอยู่ที่เชิงเขาหนึ่งคืนก่อน ตอนเดินขึ้นเขาห้ามใช้คาถาให้เดินอย่างมีสติเหมือนกับเวลาเดินจงกรมเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วครับถ้าเช่นนั้นผมขอกราบลาผมจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ท่านกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วออกเดินทาง คิดว่าลับตาอาจารย์แล้วจึงจะใช้คาถาย่นระยะทางที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม ขอให้โชคดีส่วนเราจะนั่งพักอยู่ที่นี่สักค่อนราตรีแล้วจึงจะไปรอเธอที่บนยอดเขา หลวงพ่อดำบอกลูกศิษย์ ท่านพระครูหยุดเดินหันมาถามว่า หลวงพ่อจะใช้คาถาย่นระยะทางใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้คาถาย่นระยะทาง ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อคงหายตัวไปหรือไม่ก็ดำดินไป ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ผมรู้แล้ว หลวงพ่อจะเหาะไป ที่หลวงพ่อบอกว่าจะพักอยู่ตรงนี้สักค่อนราตรีแล้วจะไป ก็แปลว่าหลวงพ่อจะรอให้คนเขากลับกันก่อน จะได้ไม่มีใครเห็นตอนที่หลวงพ่อเหาะ สมภารวัดป่ามะม่วงคาดคะเน เมื่ออาจารย์ของท่านไม่พูดว่ากระไร ท่านก็ยิ่งมั่นใจในสิ่งที่ท่านพูดนั้นถูกต้องทุกประการ เดินไปได้สักพักภิกษุวัย 45 จึงใช้คาถาย่นระยะทางและมาถึงเขาโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อย ท่านจัดการหาที่ปักกลด เพราะอาจารย์สั่งให้พักอยู่ที่เชิงเขาคืนหนึ่งก่อนแล้วจึงเดินไปพบท่านบนยอดเขา ยังไม่ทันจะมืดท่านก็ต้องผจญกับป่าซึ่งเป็นพวกเดียวกับผีตองเหลือง ยังไม่ทันจะมืดท่านจ้องผจญกับคนป่า ซึ่งเป็นพวกเดียวกับผีตองเหลือง พวกนั้นกรูกันเข้ามา และ ใช้หน้าไม้ยิงมายังท่านโดยประสงค์จะเอาเนื้อไปกินเป็นอาหาร แต่เมื่อลูกดอกที่ยิงมาไม่อาจทำอันตรายท่านได้ เลยพากันตื่นตกใจวิ่งเข้ามาหมอบอยู่เบื้องหน้า คิดว่าท่านเป็นเจ้า ป่าเจ้าเขา ที่สามารถดลบันดาลเภทภัยให้แก่พวกเขาได้ ตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวว่าจะถูกลงโทษ คนเป็นหัวหน้าพูดด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ท่านต้องใช้วรปัญญา จึงรู้ว่าเป็นคำขอขมาลาโทษ ภิกษุวัย45ยิ้มอย่างปราณี ชรอยคนป่าเหล่านั้นจะมีบุญ เพราะพวกเขาเกิดประทับใจในรอยยิ้มของท่าน และคิดตรงกันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาองค์นี้ยิ้มสวยเหลือเกิน ท่าทางท่านคงจะใจดี คนเป็นหัวหน้าจึงพูดว่า ข้าต้องขออภัยที่ไม่รู้ว่าท่านเจ้าป่า ผู้ดูแลขุนเขาแห่งนี้ คิดว่าท่านเป็นมนุษย์ที่พวกข้าจะนำไปเป็นอาหารได้ ท่านพระครูเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเพราะใช้วรปัญญา หากก็มีปัญหาว่าท่านพูดภาษาของเขาไม่ได้ ครั้นจะพูดภาษาของท่าน พวกเขาก็จะไม่เข้าใจ เห็นจะต้องใช้ภาษามือ ซึ่งนิยมใช้สอนคนใบ้ แต่คนป่าเหล่านี้ไม่ใช่คนใบ้ ท่านจึงต้องใช้ภาษาจิต อีกภาษาหนึ่ง ซึ่งจะสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ แล้วจึงสอนพวกเขาด้วยภาษามือบวกภาษาจิต มีใจความว่าการที่พวกเขาเกิดมาเป็นคนป่าในพงไพร ไม่ได้พบกับความเจริญเฉกเช่นมนุษย์ทั้งหลาย ก็นับว่าโชคร้ายพออยู่แล้ว หากพวกเขากระทำบาปโดยการกินเนื้อมนุษย์ ก็จะทำให้เกิดในที่ที่ยิ่งเลวไปกว่า เช่นไปเกิดในนรก ต้องถูกโทษทัณฑ์อย่างแสนสาหัส อันเป็นวิบากจากกรรมชั่วที่พวกเขาได้กระทำ ทำไมพวกข้าจึงกินเนื้อมนุษย์ไม่ได้ หัวหน้าคนป่าถาม ท่านพระครูใช้ภาษาจิตบวกภาษามือตอบว่า เพราะมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ฝึกได้ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเราทั้งหลายตรัสสอนว่า ทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์คนประเสริฐคือคนที่ฝึกแล้ว ท่านไม่กินเนื้อมนุษย์หรอกหรือ เนื้อมนุษย์อร่อยมากนะ หัวหน้าคนป่ายังคงคิดว่าท่านเป็นเจ้าป่าผู้ดูแลขุนเขาแห่งนี้ ท่านจึงสื่อสารกับพวกเขาว่าท่านเป็นสาวกของพระศาสดา พระศาสดาของท่านตรัสห้ามสาวกมิให้ฉันเนื้อสัตว์10 อย่าง ได้แก่เนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู เนื้อราชสีห์ เนื้อหมี เนื้อเสือโคร่ง เนื้อเสือดาว และเนื้อเสือเหลือง นอกจากเนื้อสัตว์10 อย่างที่กล่าวมาแล้ว ที่เหลือนอกนั้นท่านกินได้ใช่ไหม แล้วท่านล่าสัตว์เองหรือเปล่า สมภารวัดป่ามะม่วงอธิบายให้เขารับรู้ด้วยภาษาที่ท่านคิดขึ้นเอง คือภาษาจิตบวกภาษามือ ความว่า ท่านเป็นพระภิกษุมีหน้าที่สั่งสอนประชาชนให้ดำรงอยู่ในศีลธรรม เลี้ยงชีวิตด้วยอาหารที่ประชาชนนำมาให้ จึงไม่ต้องหาอาหารเอง การเป็นพระภิกษุมีข้อปฏิบัติที่เรียกว่าพระวินัย แบ่งเป็นข้อข้อเรียกว่าสิกขาบท มีทั้งหมด 227 ข้อ ภิกษุปฏิบัติตามพระวินัย การล่าสัตว์เป็นการผิดพระวินัย ท่านจึงไม่ล่าสัตว์ ถ้าเช่นนั้น ข้า จะนำอาหารมาให้ท่านกิน หัวหน้าคนป่าเกิดเมตตาอยากอนุเคราะห์ท่าน ท่านจึงขอบใจเขา แล้วก็ชี้แจงว่าท่านไม่สามารถรับความอนุเคราะห์ของเขาได้ เพราะเลยเวลาฉันอาหารไปแล้ว พระภิกษุต้องฉันก่อนเที่ยง เลยเที่ยงไปแล้วฉันไม่ได้ แล้วท่านมีลูกเมียหรือเปล่า เขาถามอีก ท่านตอบว่าภิกษุคือนักบวช ซึ่งนักบวชในศาสนาของท่านต้องประพฤติพรหมจรรย์ มีลูกเมียไม่ได้ หัวหน้าคนป่ารู้สึกศรัทธาในท่านพระครูมาก ได้สนทนากับท่านจนเป็นที่พอใจ และเมื่อทราบว่าท่านจะพำนักอยู่ในป่าแห่งนี้ จึงถามว่า ท่านไม่กลัวหรือ ป่าแห่งนี้น่ากลัวมาก กลางคืนเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เสือสิงห์กระทิงแรด ช้างป่า และงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ท่านควรจะขึ้นไปนอนบนเขา ภิกษุวัย 45 ตอบว่าท่านมีวิชาที่จะป้องกันภัยจากสัตว์เหล่านั้นได้ ขอพวกเขาอย่าได้เป็นห่วงท่าน ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ พวกข้าพเจ้าจะนำอาหารมาให้ท่านกิน จะไม่มีเนื้อสัตว์10 อย่างที่ท่านบอกมา เขาคิดว่าจะขุดเผือกขุดมัน หาผลไม้มาให้ท่าน จากนั้นจึงพากันลากลับ ท่านพระครูมองตามคนเหล่านั้น รู้สึกสมเพชเวทนาในความเป็นอยู่ของพวกเขา ดูเอาเถอะแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่มีจะนุ่งห่ม ต้องใช้ใบไม้ปกปิดอวัยวะส่วนล่างเอาไว้ เพื่อไม่ให้ดูอุจจาระในตา วันพรุ่งนี้เมื่อพวกเขามาหา ท่านก็จะอนุเคราะห์ โดยให้สมาทานศีล และรับไตรสรณคม อย่างน้อยก็ช่วยพวกเขาให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้น สัตว์10 ชนิด ซึ่งรวมมนุษย์ด้วยก็จะไม่ถูกล่าไปเป็นอาหาร และที่สำคัญคือชาติต่อไป พวกเขาจะไม่ต้องเกิดมาเป็นคนป่าอีก หากปฏิบัติตามในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน ความมืดโรยตัวเข้ามาปกคลุมอาณาบริเวณ อากาศเริ่มหนาวเย็นมากขึ้น ท่านจึงเข้าไปในกลด และนั่งบำเพ็ญภาวนา ทันใดนั้นก็มีเสียงสวบสาบอยู่ภายนอก ท่านดูด้วยตาปัญญา ก็เห็นงูเหลือมตัวหนึ่งมานอนรอจังหวะที่จะกลืนท่านเข้าท้องเป็นภักษาหาร นึกถึงตอนเป็นเด็กก็ได้ยินพวกผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง ว่างูเหลือมมันกลืนวัวกลืนควายเป็นตัวตัว ท่านก็เชื่อว่ามันสามารถกลืน พระผอมๆอย่างท่านได้โดยไม่ยาก วิธีป้องกันคือต้องสวดขันธปริต จึงเริ่มด้วยบท ขัดตำนานขันธปริตดังนี้ สัพพาสีวิสาชาตินัง สัพพะมันตาคัทังวิยะยันนาเตสิวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อนาเขตตัมหิสัพพัทธะสัพพหาสัพพปานินัง สัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามเห แปลว่า พระปริตอันใด ย่อมยังพิษอันร้ายแรงแห่งงูร้ายทั้งหลาย ให้ฉิบหายไป ดุจยาวิเศษอันประกอบด้วยมนต์ทิพย์ อันหนึ่งพระปริตอันใด ย่อมห้ามกันอันตรายอันวิเศษของสัตว์ทั้งสิ้น โดยประการทั้งปวง ในอาณาเขตในที่ทั้งหมดในการทุกเมื่อ เราทั้งหลายสวดพระปริตอันนั้นเทิน ขึ้นบทขัดเสร็จแล้ว ภิกษุวัย45จึงสวดขันธปริตซึ่งมีจำนวนคาถาทั้งสิ้น5คาถา สวดกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ เจ้างูเหลือมตัวมหึมาจึงค่อยๆเลื้อยออกไปอย่างเชื่องช้า ครั้นเจ้างูเหลือมไปแล้ว อสรพิษอื่นๆนับร้อยตัว ก็เลื้อยผ่านกลดท่านไปโดยไม่ได้ทำอันตรายแต่ประการใด การเป็นดังนี้ก็ด้วยอานุภาพแห่งขันธปริตของพระพุทธองค์โดยแท้